ป๊าด พี่น้อง อยู่ประเทศไทย ข้างบนถนนยังมีสวนสาธารณะ พื้นที่กว้างใหญ่เลยเนาะทุกคน นี่คือ นี่ ข้างหน้าเฮานี่ก็คือสวนขนาดใหญ่เลยเนาะทุกคน อยู่บนถนนเนาะทุกคน โอ้โห นี่ สวยงามเลย ป๊าด นี่ ข้างล่างนี่ก็สิเป็นถนนเนาะทุกคน แต่ว่าฝั่งนี้ก็สิเป็นถนนทุกคนเอ้ย นี่ฝั่งนี้ก็สิเป็นถนน สิ่งที่สาวไลยืนอยู่จุดนี้นะก็คืออยู่บนถนนเนาะทุกคน แต่ว่ามีสวน พื้นที่ใหญ่เด้ทุกคนเอ้ย ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผักหญ้า อิหยังต่างๆ หลายอย่างเลย หลายสิ่งหลายอย่างเลย นี่ เขาเฮ็ดได้จั่งใดทุกคน เบิ่งเอาเนาะ นี่ ปลูกต้นไม้บนถนนก็ยังได้ทุกคน ป๊าด ไอเดียคนไทยนี่คือสุดยอดเลยทุกคนน่ะ นี่ โอ้ นี่ข้างล่างนี่ก็เป็นถนนนะ รถแล่นเนาะ แต่ข้างหน้านี่เป็นป่าเฉยๆ ทุกคนเลย เขาเฮ็ดได้จั่งใดวะ สุดยอดเลยนี่ อันนี้ก็อยู่แถวนี้เนาะทุกคน แถวสาทร แถวนนทลีบ่ นนทรีบ่ ประมาณนี้เนาะทุกคน นี่ อยู่แถวนี้อะงามแฮงพี่น้องเอ้ย ป๊าด บรรยากาศยามแลงทุกคนเลย นี่ 6 โมงเย็นนะ โอ้ สุดยอดเลยไอเดียเขานะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้าพี่น้องเอ้ย นี่ เปิดปลูกแบบนี้ก็ยังได้เนาะ ทั้งๆ ที่อยู่ข้างบนนี่ เป็นหิน เป็นปูน เป็นทรายเนาะ เขาเอามาก่อนี่ อันนี้นะ ทางเดินก็คือเป็นหินเป็นปูนเลยทุกคนนี่ แต่ว่าอันนี้นะ เขาปลูกหญ้าเนาะ ยังงามเขียวเลยทุกคน สดใสเลยนี่ นี่ ดอกไม้นะงามแฮงนะ โอ้โห อยู่บ้านเฮาเคยเห็นบ่แนวนี้นะ บ่มีเลยนะทุกคน อยู่บ้านเฮานะ บ่เคยเห็นเลยนะนี่ นะ เป็นพื้นที่กว้างเลย บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะ แต่ว่ากว้างขนาดนั้น เป็นสะพานยาวเลย ป๊าด สาวไลก็บ่เคยมาทางนี้นะ ในข้างล่างเฮาก็สิเป็นแม่น้ำเนาะทุกคน เป็นคลองเนาะ ป๊าด นี่ ป๊า งามแฮง งามแฮง สาวไลบ่เคยมาฮอดเลยจุดนี้นะ ย่างสุดกะพุ้น ย่างฮอดแต่นั้นเนาะ ฝั่งนั้นเนาะ แต่ว่าบ่เคยมาฝั่งนี้นะ สุดยอด สุดยอดเลย นี่ ลงข้างล่างก็จะเป็นคลองน้ำแบบนี้เนาะเนี่ย แต่ว่ามีสะพานเนาะทุกคน เป็นสะพาน เป็นสถานที่ถ่ายรูปนะคะ เนี่ยว่างามแฮงพี่น้อง ไผที่ว่ามักถ่ายรูปนะ โอ้ แนะนำสถานนี้นะ มาถ่ายได้เลยเนาะ มาเล่นติ๊กต็อก เล่นอิหยัง งามจุดนี้นะ มีหลายเส้นอยู่เด้พี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีอีกเส้นหนึ่งเนี่ย ป๊าด คือเขาเฮ็ดแบบวนเวียนเลยทุกคน แต่ว่าคือสาวไลคิดตอนนี้นะ คือเขาเฮ็ดแนวนี้มันก็ประหยัดพื้นที่เนาะ แล้วก็มันก็ดัดแปลงสถานที่เฮาเฮ็ดให้มันสวยงามนะทุกคนเอ้ย ลองคิดเบิ่งเอาพี่น้อง ถ้าอยู่บ้านเฮานะ แนวนี้พื้นที่อันนี้นะ ถิ่มซื่อๆ ทุกคนเอ้ย บ่มีประโยชน์หยังนะ ก็คือถ้าอยู่ประเทศลาวเฮา ถ้าอยู่บ้านสาวไลเนาะ ก็คือถิ่มซื่อๆ พื้นที่หม่องนี้ แต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่ มันเป็นคลองน้ำเนาะ แต่ว่าเขายังเฮ็ดให้มันงามได้เนาะทุกคนเอ้ย เบิ่งเอาเนาะ ความสามารถของคนไทย ความสุดยอดของประเทศไทยเนาะนี่ เขายังเฮ็ดเป็นพื้นที่สวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นนักท่อง ให้ชาวนักท่องเที่ยวได้มาชม ได้มาถ่ายรูปเนาะ ได้ชื่นชอบเนี่ย ถ้าอยู่บ้านเฮานะ ถิ่มซื่อๆ จุดนี้นะ เนี่ยเป็นเพราะว่าข้างล่างมันเป็นน้ำเนาะทุกคน น้ำคลองใหญ่ลึกเลยแหละ แต่ว่าข้างบนเนี่ยงามเลยพี่น้องเอ้ย เขาเฮ็ดได้ โอ้โห ความคิดนี่สุดยอดเลยเนี่ย รวมอยู่นี่นะ มีแต่ตึกสูงๆ เด้อ้อมอันนี้ ป๊าด พี่น้อง ตึกนะ มีแต่ตึกสูง ตึกงาม ป๊าด คันอยู่บ้านสาวไลเนี่ย ถิ่มอีหลีเด้ บ่แม่นว่าเว้าอันนั้นเด้ทุกคนเนี่ย อันนี้นะ สาวไลเว้าความจริงจากใจเด้ ถ้าอยู่บ้านเฮา พื้นที่จุดนี้นะ ถิ่มซื่อๆ เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่ประเทศไทยเนี่ย เขาเฮ็ดเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบ โอ้โห เนี่ย งามเซ้ยนี่เขาเฮ็ดน่ะ โอ้ สุดงามเลย ปลูกดอกไม้ ก็เฮ็ดลาวแบบนี้เป็นสีขาวนะ วนเวียนวนเวียนไปแบบนี้นะทุกคน เป็นหมากหัวใจบ่ เป็นอีหยัง งามเด้ ทั้งที่อยู่ใต้คลองเนาะนี่นะ อยู่บนถนน อยู่บนคลองเนาะเนี่ย เขาสร้างสุดยอดมากเลย แล้วก็ปลูกต้นไม้พร้อม นี่ ตอนดึกตอนกลางคืนเขาก็สิเปิดไฟเนาะ อันนี้ก็เป็นหลอดไฟพี่น้อง โอ้ หลอดไฟเขาตั้งไว้ เตรียมพร้อมเลยพี่น้อง ตอนกลางคืนก็คือสิงามเนาะ เขาเปิดไฟนะ นี่ อยู่นี่ก็สิเป็นซอง อันนี้น้ำเนาะ นี่ เห็นบ่ดำๆ นี่ ก็สิเป็นคือประมาณเขาสิปลูก เตรียมปลูกดอกไม้นี่แหละทุกคนเนี่ย เตรียมไว้เลย เอาปุ๋ยเอาอิหยังลง เป็นทางเดิน ทางถ่ายรูป ทางหยัง โอ้ สุดยอดเลย ถ้าเป็นอยู่บ้านสาวไลเนาะ โอ้ย ถิ่มซื่อๆ แหละพื้นที่หม่องนี้เนี่ย เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้างล่างมันเป็นแม่น้ำเนาะทุกคนเอ้ย เป็นแม่น้ำนี่บ่ เห็นบ่ ที่เฮาเห็น เป็นแม่น้ำ และอีกอย่างกะ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนทุกคนเอ้ย เห็นบ่ รถแล่นนะเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนอีกคือเก่าเนาะทุกคน ถนนซ้ายถนนขวาเนาะทุกคนเอ้ย นี่ ถ้าเป็นอยู่บ้านสาวไลเนี่ยบ่มีประโยชน์หยังเนาะแบบนี้นะ แต่ว่าอยู่ประเทศไทยนะ โอ้ เขาตั้งเสา ตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็สร้าง งามเซ้ยทุกคนเลย สุดยอด สาวไลนี่ยอมใจคนไทยอีหลีทุกคนเลย เพราะว่าเขาเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะ ชื่นชอบคนไทย เพราะว่าเขาเฮ็ดสิ่งที่เฮาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดบ่ได้อะนะ แต่ว่าคนไทยเขาเฮ็ดได้นะทุกคน นี่คือความสามารถของที่สุดเลยแหละของคนไทยนะ สาวไล คือในใจของสาวไลนะ คือคนไทยนะที่สุดเลยแหละ การประดับประดาสิ่งอิหยังต่างๆ นานาเนาะ ความที่เขาเฮ็ดความสวยงามนะ โอ้ย ลองไปทุกๆ สถานที่เนาะ สิมีดอกเขาประดับประดาสถานที่ของเขานะ แบบแปลกประหลาดเนาะทุกคน สิ่งที่เฮาบ่คิดนะว่ามันสิเกิดขึ้นนะ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นนะทุกคน นี่ เชื่อบ่นี่ โอ้ อันนี้มันต้นหยังเนี่ย ใบงามแท้ ป๊าด งามคัก ต้นหยังเนี่ยเนาะ ใบเขียวๆ แบบนี้แหละ งามในทั้งที่เขาปลูกอยู่บนถนนเนี่ยทุกคนเห็นบ่ ยังงามยังเขียวมันแบบนี้เลย สถานที่หม่องนี้ก็สิอยู่แถวสาทรแหละทุกคน แต่ว่าสาวไลก็เอิ้นบ่ค่อยถูกคือกันเนาะ นี่ๆ อยู่สถานที่หม่องนี้นะ หม่องมีงวงช้างนะเนาะ ข้างหน้าก็สิเป็นเส้นทางรถไฟเนาะทุกคนเนี่ย
คนลาว
นนทลีบ่ นนอีหยังประมาณนี้แหละ ขออภัยนะ สาวไลเว้าชื่อบ่ค่อยถูกเนาะ
เป็นหยังคือว่าด่า
เห็นบ่ ผู้สาวมาถ่ายรูปเนาะ
ทั้งๆ ที่เฮาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย เฮามีเงินเดือน
อยู่แถวนี้น่ะละ ถ้าใผอยากมาถ่ายรูปก็แนะนำเลยเนาะทุกคน ว่างามหม่องนี้นะ สวยงามเลยละ ผู้สาวเขาก็มาถ่ายรูปเนาะ ตอนเย็นๆ บรรยากาศดีๆ นะ โอ้ย งามงาม กะสิประมาณนี้แหละแหละทุกคนเนาะ คลิปสาวไลอันนี้นะ กะออกมาถ่ายสิ่งใหม่ๆ ให้ทุกคนได้รับชมเนาะทุกคนเลย สิ่งที่อยู่บ้านเฮาบ่เคยมีเนาะ ก็อยากให้คนลาวเฮาได้รับรู้ อยากให้คนลาวเฮาได้เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็คือสิ่งที่สาวไลมาแนะนำมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน สาวไลก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอแค่ให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สาวไลแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวไลได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ถ้าบ่ถูกใจหรือว่าทุกคนบ่มักบ่อันนั้นก็ขออภัยเนาะทุกคน สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้เลยเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้สาวไลก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน กราบสบายดี